ไปยืนอยู่มุมนู้น
มันย้อนนะ ถอดชุดเพลาหน้าล้อยางนะ
อะไรวะเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ไหวอะไร
ช่วงนี้ เพลาหักเพลาฝั่งนี้หักนะ นี่
ไม่บอกไม่ซ่อมรถแอดมาคุยเฉย
เอามาสิ
<laughs>
บอกแอดมาคุยเฉย
นี่ครับช่าง ติดต่อช่างได้นะครับ งานนอกก็ติดต่อได้นะ ยังไม่มีใครโทร
โบ๊
ชื่อเพจครับตั้มเฮมวี่
ทิฟฟี่ทิฟฟี่
ทิปอ๋อตั้มทิฟฟี่เหรอ
ทุกที่คุย
<laughs>
ไม่ใช่
ตั้มเฮมวี่ครับ
เฮฟวี่
เฮฟเฮฟ
เฮฟวี่
รับ
เฮฟวี่
งานนอกด้วยนะครับ
เอาสิ
ไม่ว่าจะรถ ไม่ว่า
คำว่าเฮฟวี่นี่คือเครื่องจักรหนักอยู่แล้ว
แมคโครอะไรพังซ่อมได้หมด ทุกอย่าง เครื่องทรงเครื่องเสียงก็
โอ้ทิฟฟี่แม่งสีเขียวเนี่ย
ทำหมด
โอ้โหอ่านผิดมาตั้งนาน
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเพจให้นะครับ ตั้มเฮฟวี่ นี่ถอดชุดเพลา ต้องใช้ตัวดูดนะครับขัดนี่คือดู
เฮ้ยหมดแล้วความหมดแล้ว
ดบูทออกมา
ขึ้นแล้ว
โอ้โหผัดมาตั้ง3-4 รอบ เพิ่งจะขึ้น กล้ามจะขึ้นแล้วเนี่ยอาจารย์
โอ้ย จิ๊บจิ๊บ เวลายก ไอ้นี่มึงไม่เห็นต้องบ่นวะ
อ๋อ
ยกแก้วเบียร์
อ๋อ
ไอ้นี่
เย็นนี้มีฉลองอ่ะ
มีฉลอง
ไม่ฉลอง
จังหวัดใกล้เคียงมีอะไรบ้าง
ฮะ
จังหวัดใกล้เคียงที่ว่าจะไปซ่อมได้อ่ะ
ภาคกลางอ่ะ
ภาคกลางทั้งหมดเลยใช่ไหม โซนภาคกลางครับ รับหมดเลยนะครับ
ถ้าภาคอีสานก็ต้องดูว่าเคส แบบไหนบ้าง
ภาคอีสานก็หลักๆเลยชัยภูมิรับแน่นอน เพราะว่าบ้านเกิดช่างครับอยู่ชัยภูมิ
บ้านเองบ้านเอง
ชัยภูมิ
แต่ก่อนไม่มีโควิดนี่ก็ ขอนแก่นโคราช ราชบุรี
อ๋อ
อ่างทองสิงห์บุรี
ตอนไม่มีโควิดมีขอนแก่นไปซ่อมขอนแก่นโคราชอ่างทอง
ได้แล้ว
ช่วงนี้โควิดก็เลยแบบลำบากหน่อย แต่ก็พอไปได้ใช่ไหม <laughs> ไปไม่ได้เลย ช่วงนี้ยังไปไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากซ่อมก็ติดต่อช่างได้
ให้คำปรึกษาให้คำปรึกษา
ปรึกษาได้ครับ ช่าง ชั่วโมงโอทีผ่านมาเยอะครับอยู่บริษัทใหญ่ มาหลายที่ครับ รู้หมด ดูอาการออก
เบาแล้ว เบาแล้ว
เบายัง
เบาเลย
ใช่เปล่า
ไอ้นายเอ้ยมา
ทำไมไม่หลุดสักที
ฮะ ลองอันท่านดิ
เนี่ยนะ เออทำไมมันง่ายแท้ โหนี่ทำไม่ได้คนนี้นะ
อืม จบเลย
คุณชะลอครับ
ชะลอการยาง
อ้าวไอ้คนนี้มันขับแมคโครนี่
<laughs>
แล้วมันมายังไงอีก
มายังไง
เออ
ร่วมด้วยช่วยกัน
นี่มาช่วยช่างนะครับเพราะว่ามันถอดยากจริงๆว่างครับเขาว่าง ถ้ามีงานเราก็ไปทำงาน วันนี้เราว่าง
ไงน้องเต้ยสนใจป่ะ
สนใจ
ไป
บอกทักมาคุยเฉยๆก็ได้ครับ เผื่อเหงา
เฉพาะสาวๆ
สาวๆนะ ปรึกษาปัญหาหัวใจ
นี่จะหลุดแล้ว
แล้วล่วงดิโปตีนแตกเลย
เอาอันนี้ออกดิ
นี่นะหลุดแล้วนะ พี่น้อง เฮ้ย หลุดแล้วครับหลุดแล้ว นี่
ใจเย็นนะ
ขับแมคโครได้ก็ต้องช่วยช่างซ่อมได้ครับชะลอได้กล่าวไว้ครับ
อีกไหมอีกไหม
พอแล้วจะ กลับบ้านดีกว่าเรา
<laughs> อีกไหม นี่ครับดูอาการ มี คันนี้นี่เพลา มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เพลาจะเป็นแบบนี้นี่ นี่คือ เพลาข้างมันก็ไม่ใหญ่นะ ก็
ไม่รู้พี่ตั้มจะลง ไม่รู้พี่จะเอาลง
ไม่
นี่นะ สลักแปลกประหลาดมาก มาได้ไงวะ นี่ครับช่างอีกคนหนึ่งอันนี้ช่างรุ่นเล็กรุ่นเล็ก ช่างเอ็มครับช่างเอ็ม ช่างรถเล็ก10
ไปไหม
ล้อเทรลเลอร์
โอ้ยิ่งแต่ห้าง
ทำไมมันย้อนแสงวะ
ยิ่งแต่ห้างออกนอกจะไปถึง
โอ้โห ให้ดู อาการเดียวกันนี่เริ่มถอดละ อาการเดียวกันหมดเลย เท้าข้างหักคันนี้ น่าจะคนขับแรงครับ ที่เหลือก็รอซ่อม เจอครั้งว่ารอประกอบอย่างเดียว นี่รอประกอบ ทั้งนั้นเลย เทียบ นี่ เตรียมด้วย มันหนักนะครับต้องใช้ เครนอะไรไม่รู้เขาเรียกเครนอะไรไม่รู้ รถว่างรถว่างเยอะเลยรถอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้เขาไม่รับงาน ว่างๆมาสมัครเอาเด้อถ้าเขารับน่ะ ลองมาสมัครดูครับผม
ได้โยกนี่เอาดิ เนี่ยสอง
จะยกนี้ออก
ยังวะยัง
เต้ยเต้ยไอเราไม่ว่าอะไรล้มมา
ใจเย็นใจเย็น
ยกแล้ว โอ้
โยกซ้ายโยกขวา
นี่
นิดเดียว
ถอดยากไม่พอดึงออกยากอีกนะ
เห็นไหมขาดไหม
โอ้ นี่นะ เอามันหักใช่ไหม
ขาด ไม่หักหรอกขาดเลย
ไหนอะรอยหัก
เห็นไหม
นี่นะฮะ
อืม
รอย มันเหลือนิดเดียวเองเนาะ
ทำไมรู้ว่ามันขาด
มัน
ก็มันไม่หมุนไง
ใช่มันฟรีแค่3 ล้อเหรอ
สองล้อหลัง
มันฟรีแค่สองล้อหลัง
อ๋อถ้าขาดตัวหนึ่งฝั่งนู้นไม่หมุนเลยใช่ไหม
ไม่หมุนเลย ก็เหมือนเฟืองท้ายรถยนต์
ถอดก็ยาก
ลูกพี่
ยกก็หนัก
ขาดดุ้นเลย
นี่นะครับ
สุดยอดนี่แหละคันนี้คือสาหัสที่สุดแล้ว
ช่างบอกว่าหนักสุดแล้วคันนี้ หนักสุดนี่คือยกไม่ไหวนะครับต้องใช้เครน
ส่องดูนี่เลย
มีงูสิง
โอ้โหแปลว่าหักนานแล้วแหละมันหมุนจนมันในนี่หมดแล้วนะ
โอ้ยเกือบจะเสียมวยแล้วเนี่ย
นี่นะ หมุนจนแบบ สึกหมดแล้วนะครับ สุดยอดสุดยอด
ไอ้เหี้ยขาดตรงนี้
ก็ไม่รู้เลยมันขาดได้ไงนะ
เออ
ช่างบอกว่าอาการนี้ไม่ค่อยเป็นยากหักข้างในเนี่ย
สินเลย
แล้วไม่มีสปายที่มันจะต่อเนี่ยนี่ขาด
ยกชุดอย่างนี้ต้องยกชุดช่าง
สวยไปแล้ว
เกือบจะได้ยกเลย
เกือบก็เกือบออก
โอเค
นี่ถ้าไม่ได้คนนี้นะไม่ออกเลยหมุนแป๊บอย่างเดียวเลย
เนี่ย
เจอม้ามืดเข้าไปนะ ม้ามืดเข้าไปเรียบร้อย
<laughs> มาเมื่อ
จนน็อตหลุด ไม่เห็นจนนั่นเลย เดี๋ยวของ
เกือบเอียง
แตกแล้ว เอียงนิดหนึ่ง ยอด
ต้องเก็บยังไง
ฮะ ก็เอามือล้วงออกมาได้เลย ร้อนไหมเนี่ย
ต้องมุดเข้าไปข้างในว่ะมุดเข้ารูเนี้ย
นี่ โอ้
นี่ไง
คนขับก็ไม่รู้อีกนะว่าขาดเลยนะวิ่งอย่างเดียวนะ
ใช่
เพราะมันยังวิ่งได้อยู่
โหหักไอ้ท่อนใหญ่นี้เลยเหรอ
ขาดตรงคอซีลเนี่ย
นี่รอยหัก
ดูบนพื้นไม่รู้ ต้องใช้ ประสบการณ์ <laughs> ไม่ใช่ประสบการณ์นะประสบการณ์
ร้อนเลย โอ้โหหักตรงไอ้ที่ล็อกนั่นนี่พอดีเลย มันจะเป็นตัวล็อกนั่นเนี่ยเนาะ
อืม
แน่ เขาเรียกโปรโมทช่าง ช่างรับงานนอกโปรโมทโปรโมท
ถ้ารถแก่เล่นตัวนี้ก็ ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็เก็บตัวหน่อย
อืม
เถ้าแก่นะ คู่นี้ตกอยู่ เกือบ50,000
ไหน
สองเส้นนะคู่หนึ่ง
ไอเนี่ยนะ
ใช่
คู่หนึ่ง เกือบ50,000นะครับ
ยังไม่รวมพวก พินพวกลูกปืน
ไม่รวมลูกปืนไม่รวมซีล ก็เตรียมตังค์ไว้เลยครับ80,000อยู่ไหม ค่าช่างอีก
80,000 ก็ราวๆนั้นแหละ เกือบ
นี่ อะไรแพงครับ ยี่ห้อนี้
ไปยัง ไม่เอา
โอ้จะเข้าที่บ้าน
ขาดได้ยังไง
เที่ยงแล้วเหรอ
แล้วก็
โอ้โหไม่น่ารถใครนะโอ้โหดูดินเนี่ยเต็มแพ็กเลย ไม่ได้เรื่องนะ
นะ
177
เอาฝากเพจใหม่ดิ
ปลา
เพจช่างซ่อมก็มี
ปลา
เพจช่างตั้มเฮฟวี่นะครับ
ช่างตั้มเฮฟวี่เบอร์โทร
087 879 2136
87879
2136
2136ครับ โทรมาถามช่างได้ครับ ช่าง ปรึกษาได้ครับไม่ซ่อมไม่เป็นไรปรึกษาได้ รับในโซนภาคกลางนะครับ อยุธยาอะไรอะ
แถวภาคกลางอ่ะทั้งหมด
ภาคกลางอะทั้งหมดภาคกลางเลย เพราะว่าช่าง ทำงานอยู่อยุธยานะ โอเค นะครับขอไปนะครับแค่นี้นะครับ